สามข้อหลักๆนะคะที่ทำประกันสุขภาพไปแล้วไม่สามารถเคลมได้เนื่องจากอะไรมาฟังกันนะคะ ก่อนจะไปฟังฝากกดใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่า มีโรคประจำตัวหรือเป็นโรคเรื้อรังที่ ไม่ได้ทำการรักษาให้หายก่อนมาทำประกันนะคะ แล้วทำประกันไปแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่ได้แถลงสุขภาพให้บริษัทประกันทราบ แล้วทำไปบริษัทประกันนะคะ เวลาเคลมเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบว่าโรคหรืออาการเนี่ยเป็นมาก่อนประกันไหม ถ้าเป็นมาก่อนนะคะ บริษัทประกันก็มีสิทธิ์ปฏิเสธที่จะไม่จ่ายความคุ้มครองให้กับเราได้ เพราะถือว่าเราเป็นมาก่อนแล้วไม่ได้แจ้งให้บริษัททราบ แต่ถ้าเป็นโรคอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาวะหรืออาการที่เป็นมาก่อน อันนี้เขาก็จะให้การคุ้มครองนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือว่า เรา หมายถึงว่ากรณีที่เราทำไปแล้วนะคะ เขาจะมีระยะเวลาผ่อนผันในการชำระเบี้ยประกันล่าช้าให้ ถ้าเราเกิดเจ็บป่วยในช่วงระยะเวลาผ่อนผันนะคะ แล้วเราไม่ได้จ่ายเบี้ยนะคะ ให้ตรงก่อนที่จะเข้าไปทำการรักษา อันนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเคลมประกันได้ค่ะ สามนะคะ ก็คือว่าเราเพิ่งทำประกันสุขภาพไปเอง แล้วยังไม่เลยระยะรอคอยตามที่บริษัทประกันกำหนด เช่นยังไง หมายถึงว่าถ้าเราซื้อประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นโรคทั่วไปต้องเลยระยะรอคอย สามสิบ วันนะ ถ้าเป็นแปดกลุ่มโรคจะต้องเลยระยะรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะ หรือถ้าเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย คุณจะต้องเลยระยะรอคอยไปแล้ว เก้าสิบ วันนะ ถึงจะให้การคุ้มครอง ถ้าเราเกิดขึ้นก่อนระยะรอคอยตรงนั้นนะคะ อันนี้ประกันก็อาจจะไม่ให้การคุ้มครองนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามแหวนได้ที่ TikTok และเพจชื่อประกันเข้าใจง่ายสไตล์แหวนด้วยนะคะ ความรู้ดีๆและเป็นประโยชน์ในเรื่องของประกันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากกดใจด้วยนะคะ